เชื่อไหมครับว่ามีคนที่เขาซื้อสินค้ามือสอง ตู้เย็นครับ จากแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วปรากฏว่าพอตู้เย็นมาส่ง ในขณะกำลังทำความสะอาดตู้เย็นอยู่นั้น มีเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านวอนซุกอยู่ใต้ตู้เย็น มีเรื่องราวของชายนิรนามคนหนึ่งนะครับ จากเกาะเชจูเกาหลีใต้ ที่จู่ๆก็ค้นพบสมบัติมหาศาล ซ่อนอยู่ในตู้เย็นเก่าที่เขาเนี่ยเพิ่งสั่งซื้อมาทางช้อปปิ้งออนไลน์เป็นสินค้ามือสอง ในระหว่างที่ชายคนดังกล่าวกำลังทำความสะอาดตู้เย็นอยู่นั้น ก็พบว่ามีการเอาถุงเงินผูกซุกไว้อยู่ใต้ตู้เย็น ตู้เย็น ฐานตู้เย็นข้างล่าง มีถุงเงิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านวอนอยู่ข้างล่าง เมื่อหยิบออกมาก็ยิ่งตกตะลึงกับกองเงินจำนวนมาก ซึ่งถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย และบรรจุลงในถุงเล็กๆ ตามสกุลเงินตั้งแต่ ห้าพัน วอนถึง ห้าหมื่น วอน รวมเป็นธนบัตร สองพันยี่สิบ ใบ หลังจากนับยอดแล้วมีมูลค่าประมาณ สาม ล้านบาท สาม ล้านบาทนี่คือรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เลยนะ เมื่อเห็นเงินจำนวนมหาศาลดังกล่าว แม้ชายปริศนาจะดีใจและแปลกใจ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจนำไปที่โรงพักเพื่อขอตามเจ้าของเงินที่แท้จริง อย่างไรก็ตามตำรวจเกาหลีใต้บอกอีกว่าเป็นจำนวนเงินมาก เราไม่เคยเจอคดีแบบนี้มาก่อน ทั้งนี้ตามกฎหมายของเกาหลีนะครับ เกาหลีใต้เนี่ยหากเจ้าของไม่ปรากฏตัวภายใน หก เดือน เงินก้อนดังกล่าวจะเป็นของผู้พบเห็น ถ้าเป็นกฎหมายไทยเนี่ยคือ หนึ่ง ปี เกาหลีใต้เนี่ยแค่ หก เดือน ถ้าไม่มีใครมาแสดงตัวเป็นเจ้าของเงินนะฮะ จะเป็นของคนเจอทันที และจะถูกเสียภาษี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านวอน ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านวอนที่ต้องจ่ายให้กับรัฐบาลเกาหลีเพื่อเอาเงินตัวดังกล่าวมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หากมีเจ้าของมาแสดงตัว เจ้าของทรัพย์สินเนี่ยจะต้องให้เงินหรือมูลค่าของสิ่งของที่สูญหายประมาณ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าให้กับผู้พบเห็นเพื่อเป็นการขอบคุณ เออ กฎหมายเมืองนอกดีๆไว้ คนเจอของหล่นเอาไปแจ้งความ คนตามหาของหล่นต้องให้ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สิน ในขณะเดียวกันนะครับ ตำรวจเกาหลีเองก็พิจารณาว่าเงินจำนวนนี้เชื่อมโยงกับอาชญากรรม หรือเป็นการกระทำความผิดกฎหมายหรือไม่ เพราะหากเชื่อมโยงเงินทั้งก้อนเนี่ยจะส่งให้กับรัฐครับ คนเก็บก็ไม่มีสิทธิ์ได้ เนี่ยแหละครับ เรื่องวุ่นๆของการสั่งสินค้ามือสองของเกาหลีใต้ เมืองไทยก็เคยมีนะครับ ซื้อเตียงมือสองมาจากวัดสวนแก้วนี่แหละ หรือที่ไหนนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดก็วัดสวนแก้วของพระพยอมนี่แหละ แล้วเจอเงินซุกอยู่ในเตียงเป็นล้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นซื้อสินค้ามือสองเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ